สวัสดีพี่ๆ และเพื่อนๆ ที่น่ารักทุกคนเลยนะ ผลสอบ TOEFL ล่าสุดของเราออกแล้วนะ เราสอบได้ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คะแนนนะ มาดูกันว่าต้องอ่านหนังสือเล่มไหนบ้าง ต้องเตรียมตัวยังไง และต้องทำยังไง ให้เด็กป .ห้า ธรรมดาธรรมดาอย่างเรา ที่ไม่เคยเรียนเมืองนอก ไม่ได้เรียนอินเตอร์ แล้วสอบ TOEFL ได้ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด คะแนน ทำได้ยังไงไปดูกันเลย เรื่องแรกหนังสือที่ต้องใช้คือชุดนี้เลย จริงๆ เวลาเราอ่านหนังสือ เราจะง่วงนอนง่ายมากๆ แต่พอหนังสือชุดนี้ มาพร้อมกับคลิปติวออนไลน์ที่ฟันธงตรงจุด มีข้อสอบให้ตะลุยคล้ายเวลาสอบจริงมากๆ teacher อธิบายละเอียดสุดๆ ใครที่พื้นฐานไม่แน่นมาก ไม่ต้องกลัวเลยนะ teacher เขาอธิบายทุกประโยค และสอนใช้คำศัพท์ทุกคำที่ต้องใช้สอบอย่างละเอียดจริงๆ ต้องขอขอบคุณ TOEFL Express by Red Maple อย่างสูงสุดเลยนะคะ บอกได้เลยว่าเปลี่ยนคนไม่เก่งให้เก่งภาษาอังกฤษได้จริงๆ ประเด็นถัดมาก็คือเรื่องการฟัง นอกจากข้อสอบ listening ในคลิปติวที่ teacher สอนแล้ว การฟังมันเป็นเรื่องของทักษะที่ฝึกได้จริงๆ เราแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆ มีคืน Movie Night อย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง เวลาดูหนัง ถ้าทำได้ อยากให้ดูสองรอบนะ รอบแรกเปิดเสียงภาษาอังกฤษ โดยไม่ต้องเปิดซับไตเติลนะ เนื่องจากเป็นการดูรอบแรก มันจะตื่นเต้น ชวนให้ติดตามจนจบเรื่องได้ ถึงแม้ว่าบางคำหรือบางประโยค อาจไม่ค่อยเข้าใจก็ตาม จากนั้นให้หาเวลาดูรอบที่สอง โดยคราวนี้ให้เปิดเสียงภาษาอังกฤษเหมือนเดิม แต่ให้เปิดซับไตเติลตามด้วย ถ้าเพื่อนๆทำได้ อยากให้เปิดซับเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ถ้าใครไม่ไหวจริงๆ เราว่าซับภาษาไทยก็ช่วยได้เยอะเลยนะ มีประเด็นที่ต้องระวังนิดนึงนะ เนื่องจากเป็นหนังฝรั่ง มันมักที่จะสอดแทรก แนวคิดที่เกินขอบเขตแบบตะวันตก รวมทั้งอาจมีบางตอนที่ไม่เหมาะสม ขอให้เพื่อนๆดูพร้อมๆกับครอบครัวนะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ให้คำแนะนำสั่งสอนเพิ่มเติม รวมทั้งช่วยข้ามบางตอนที่ไม่เหมาะสมให้เราได้ด้วยนะ แล้วก็มาถึงประเด็นสุดท้าย ที่สำคัญไม่แพ้ประเด็นก่อนหน้านี้เลย หรือที่เรียกกันว่า last but not least ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ กดไลค์และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่ให้พลาดคลิปเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ และคลิปภาษาอังกฤษสนุกๆ ที่จะทำให้ทุกๆคนเก่งภาษาอังกฤษขึ้น แบบไม่รู้ตัวเลย แล้วพบกันใหม่นะคะ บาย